อยู่ไหนวะเนี่ย อันไหนอะ ใช่หรือเปล่า
พี่หมีแกบ่นอะไรของแกนี่แกเป็นอะไรก่อน
โอ้ยคุณน้องอะพี่อะหาไม่เจอสักทีค่ะหาไม่เจอ
คุณพี่หาอะไรของคุณพี่อยู่คะเนี่ย
อ้าวคุณพี่ก็หาศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ได้คุณภาพอยู่นะสิคะหาจนปวดตาไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อพี่หมีนี่ใคร นี่ใครหนูเนี่ยยิ่งกว่า Google อีกนะพี่หมีกำลังมองหาศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีมาตรฐานอยู่ใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่เข้าเว็บนี้เลยนี่ เว็บ esta.hss.mop.go.th เว็บไซต์ที่รวบรวมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ได้มาตรฐานและออกใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายทั่วทั้งประเทศไทยเขาไว้ในเว็บนี้แล้วจ้า
โอ้โหน้องป๊อปพี่ก็งมหาอยู่ตั้งนานค่ะเนี่ยดูสิเนี่ยคะในหน้าเว็บไซต์อ่ะเขาบอกว่าเปิดศูนย์ดูแลผู้สูงอายุสามารถยื่นขออนุมัติผ่านระบบออนไลน์ได้แล้วเหรอน้องป๊อป
ใช่ค่ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตประกอบกิจการใบอนุญาตผู้ดำเนินการและใบรับรองการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการก็สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆแม้แต่ใบอนุญาตอ่ะก็ไปปริ้นเองได้ที่บ้านง่ายๆไม่ต้องเดินทางไปหน่วยงานราชการให้เหนื่อยหรอกง่ายสุดๆนะพี่
ค่ะ โอ้โหเลิศมากเลยค่ะหญิงว่าแต่เนี่ยชื่อเว็บไซต์อ่ะเขาอ่านออกเสียงว่าอะไรนะคะคุณน้องชื่อเว็บไซต์ขออีกรอบหนึ่งค่ะ
เว็บไซต์ชื่อ esta.hss.mop.go.th เว็บเดียวที่ครบทุกเรื่องเกี่ยวกับกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ว่าแต่จองเลยไหมพี่หมี
จองอะไรล่ะจ๊ะฉันก็รอจองไปพร้อมเธอนั่นแหละแหม
อ้าวก็จองไปก่อนพี่หมีก็ต้องไปก่อนนี่หนูจะบอกอุ้ยศูนย์นี้ก็ดีนะ
จองทำไม ใช่ใช่
ดูแลคนแก่ดีเนี่ย
อืม
เอา ลองเข้าไปดูสิ
ใช่บรรยากาศดีธรรมชาติดีนะ
เอ อ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ